ครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้องผมจะถ่ายคลิปสั้นๆให้เบิ่งครับวิธีการใส่แหวนลูกเอใส่แหวนลูกสูบนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ฝนกำลังตกครับพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งบรรยากาศจะหน่อย ดูครับมืดตึ๊บเลยครับ ฟ้าห้องน้ำครับเสียวเสียว <laughs> ถ่ายคลิปไปฟ้าห้องนี้มันเสียวเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชไฟจะหน่อยครับ ผมสิบอกวิธีการไอ้ใส่แหวนลูกสูบนะครับใส่จะไหนนะครับ ที่จริงคลิปเอ่อประเภทนี้ผมเคยลงคลิปไปเบิ่งทีนึงแล้วบ่มั่นใจว่ามีคนจำได้บ่นะครับ อันนี้เป็นของใหม่เลยนะครับนี่นะ เป็นของไอ้นิเวศที่แปดเนาะ เป็นเสือสูบ ชุดลูกสูบนะครับ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้เอานี่เอาไว้ก่อนผมสีมันแนะนำวิธีการใส่แหวนนะครับว่าใส่ยังไงนะครับเนาะ นะครับผมสีเบิ้งลูกสูบก่อนขั้นแรกมาดูลูกสูบกันนะครับ สังเกตว่าลูกสูบเนี่ยมันจะมี mark อยู่นี่ครับที่ผมสีนี่ ครับนะ เนี่ยเนี่ยครับนี่แหละ มันจะมี mark อันนี้เป็นลูกสูบสองแหวนนะครับนี่ mark ตัวหนึ่ง บ่มันจะว่าเนี่ยเป็นบ่ แล้วมาเบื้องด้านบนนี่ครับนี่ครับผม ครับ นี่ mark นี่ครับที่ผมซี่นะครับนี่แหละ mark สังเกตเบิ่งครับ เอ่อมาที่นี่วิธีการใส่แหวนนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะบอก นะครับ อันนี้คือแหวนนะครับแหวนมีสองตัวเนาะ สองตัวครับ วิธีการใส่แหวนให้สังเกต สังเกตว่าปากแหวนมันสีเอียงเห็นบ่ เอียงเอียงลงแบบนี้นะครับนะ เอ่อฝั่งนี้เอียงขึ้นกันครับฝั่งนี้ เอียงเอียงลงแบบนี้นะครับ ให้ให้หัน หันใน ด้านนี้ขึ้นด้านบนนะครับ ให้ให้หงายขึ้นด้านบนนะครับ ถ้าลักษณะนี้คือว่าคว่ำคว่ำแหวนนะครับนะ คันแบบนี้บ่ได้แบบนี้ผิดเดี๋ยวสิเบิ่งครับ เห็นบ่นอนี่ครับเป็นบ่ อันนี้มันสิเคียงขึ้นจังซี่เป็นบ่นี่ครับ มองปากแหวนนะครับสองฝั่งเลยเห็นบ่ อันนี้เขาเรียกว่าลักษณะการคว่ำแหวนคว่ำหน้าลงผิดนะครับ ให้หงายขึ้นแบบนี้เด้อ แบบนี้ครับนี่คือการลักษณะหงาย ให้หงายหงายขึ้นด้านบนครับ อ่าวิธีวิธีใส่กะให้ว่างลงไปสีเลย ครับนะ แบบนี้เลยอ่ะมาที่ผมที่ผมบอกที่ใส่นะครับ มาขยับมาไกลๆดีกว่า ครับให้สังเกตมากนะครับ อันนี้มากที่ว่าผมบอกตัวเลขนะนี่ครับมาก ให้จำมากนี่ไว้เด้อนี่ครับ ให้หงายขึ้นด้านบนว่างลงแบบนี้ครับ นี่ครับวิธีการจับแหวนนะครับให้จับลักษณะนี้เดี๋ยวที่บอกวิธีการจับก่อน นะครับ จับลักษณะนี้ครับนะให้ใส่นิ้วซี่ นี่กับตัวนี้ประคองแบบลักษณะนี้แล้วใส่ หัวหัวแม่มือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ อ่าคันมีเล็บแบบผมที่ดีครับ นี่ครับเอาเล็บ จกกับแบบนี้แล้วก็ ใส่เล็บง้างออกแบบนี้ครับง้างออกแบบนี้ก็สวมลงไปนะครับนะครับ สวมลงไปครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกเพิ่มเติมอีกก่อน อ่านิ้วกลางสองนิ้วที่ผมกระดิกเนี่ยสองข้างเนี่ยให้ประคองลูกสูบไปแบบนี้นะครับ นิ้วสี่กับนิ้วนี่กับแบบนี้แล้ววางไปสี่ครับ แล้วก็ ง้างมาครับง้างง้างออกมาง้างมาตีมาครับพี่น้องตีมา <laughs> เขาบอกให้บ่อยแข็งมาเลยวะ ครับแล้วก็ว่างไปดึงกว้างๆนะครับ วางลงไปนะครับเอาลงด้านล่างสุดก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ พยายามให้มันลงตรงนะครับ นะ อ่าแหวนมูนี่ค่อนข้างกรอบนะครับคันเฮ็ดบ่ระวังนี่แหวนหักนะพี่น้อง นะครับตรงพิถีพิถันจักหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ นี่เห็นไหมครับลงด้านล่างแล้วนะครับผม เนี่ยจะเบิ่งรอบๆเลยครับ อันนี้คือแหวนชั้นล่างนะครับลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สังเกตมากกันบ่พี่น้อง ครับ เป็นเหลี่ยมๆเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อขยับให้นี่ครับ นี่มาก จุดดำๆนะครับตรงนั้นนะ แหวนที่ต้องอยู่ลักษณะค่อมมากแบบนี้นะครับ อ่าโอเค นี่นี่ครับตัวนี้นะต้องละเอียดหน่อยเนาะอันนี้คลิปมือใหม่ได้อพี่น้องผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วบ่ต้องเบิ่งอะไรได้คลิปนี่อ่ะมาที่นี่ผมสิใส่แหวนตัวบน ไปเบิ่งมันมาอยู่ที่ใดวะจึ๊บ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 มาอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่เจอแล้วครับนี่ mark นี่ครับ นี่คือ mark ตรงนี้ เป็นเหลี่ยมๆเนาะ ครับ ดำๆนี่โอเคมา ใส่แหวนตัวบนครับเหมือนเดิมครับพี่น้อง เอาแหวนมาครับแหวนตัวบนมานะครับ ให้หงายขึ้นแบบนี้เหมือนเดิมเด้อนี่ครับหงายแหวนขึ้นแบบนี้นะ ห้ามคว่ำหน้าลงเด็ดขาดแบบนี้พิษนะว่าย้ำอีกทีนึงนะครับอ่าโอเคมา ใส่กันเลยครับ เหมือนเดิมครับวิธีการจับเหมือนเดิม ประคองสูงไปสิ ครับ อ่าแล้วก็ง้างใช้นิ้วโป้งสองนิ้วง้างนะครับตีออกนะครับตีออก <laughs> วางลงไปครับ จืบนี่ครับ เอ๊บพร้อมในตำแหน่งแล้วเขาก็วาง วางแหวนเลยนะครับ เอาลงไปครับ เออ ค่อยๆครับใจเย็นครับ ครับผม เอ่อผมเท่าที่ผมเคยซ่อมเครื่องมามันมันจะมีลูกสูบบาง บางอันนี่ที่ใส่ง่ายบางอันที่ใส่ยากถ้าเป็นของ New เว สี่แปดแปดตัวนี้นะครับนะอู้แข็งนี่แหวนแข็งมากๆเลยครับนะ เรียบเกือบสี่กว่าแล้วพี่น้อง แต่ค่ะเป็นบางยี่ห้อจากโครงสร้างหาแปดหาสองบางบางยี่ห้ออ่อนอ่อนพี่น้อง ดึงค่อยๆกับเขาแล้วนะครับ โอเคครับกับมีแค่นี้น้องคลิปเนาะนะครับ เดี๋ยวไอ้ตอน เขาใส่ในเครื่องเนี่ยเขาก็ยังมาจัดอันนี้ที่หลังอะไรครับตอนนี้ไปจังไดกับสร้างเมมันนะครับตอนตอนที่เขาประกอบนะ เดี๋ยวสีเบิ้งกันหน่อยนะครับ ตอนที่ว่าเขาใส่ในในตัวเครื่องเนี่ยเขาก็ยังมามาจัดแหวนให้มันตรงหมากนะครับก้อนที่ที่ใส่เสือสูบนี้ลงไปเขาจัดอีกทีนึงก็ได้นะครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมครับ